ชมทุกท่านนะครับ ผมจะมาสอนโหลด mod ในเกม เมล่อน sandbox กันนะครับทุกคน เออ แอปที่ผมโหลดมานะ ถ้าเราจะสร้างรถถังกันน่ะ เดี๋ยวผมไปสอน โอ้ย คลิปหน้าแล้วกัน ไม่รู้ แอปเนี่ย มันโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยครับ จะพิมพ์ว่า อะไรวะ อันนี้เมล่อน sandbox นะ ที่ผมอันนี้ไว้เลย ก็เลื่อนหาได้เลย จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามัน บ้าบอแตก นี่แอปที่ผมใช้ กดเข้าไปแล้วกดติดตั้งเลย เราคุณมา โอ้ยอยากได้ไหมครับแทนเลย ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็ เข้าไปแล้วมันจะสอนเราถ้าเราไม่รู้นะ ก็กดโหลดได้เลย กด มันจะมีโฆษณาแป๊บนึงนะ ใช่ผมจะโหลดรถถัง รถถังอะไรดีวะ รถถังเหี้ยอะไรดี คุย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  ไม่ได้คุยจังเลย ไม่แล้วกันโนเดือดจี กดแล้วมันจะดู
ใครเคยเป็นบ้างเวลาเล่นเกมแม่งชอบค้างแล้วก็กระตุกพอมารู้ตัวอีกทีก็ตายห่าไปที่เรียบร้อยเพราะ
แป๊บนึง